อวยทะลามาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ ลำรำก่อน งามงอนมาป้อนกันนา ลีลาเหมือนดังหงเหินอีสานลำเพลินอรชรอ่อนเอ็นอีสานลำเพลินอรชรอ่อนเอ็น ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันเห็นฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนชวนให้ในสี ความคิดตะดุดลงปั๊บและหนุบหนับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง แม่ เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนและเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าสิก กตีกะติกน่ารักน่าตี ช่างมาออดอ้อซอทำสนอมากมี ฝันมาคิดอยู่ลวนลามว่าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดแต่ดุดลงปั๊บและหนุบหนับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเตียนี้มา เสียดายจัง เสียดายจัง ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อชักเฟืองเรื่องลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออ ข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรืองชักเรืองเรืองรองแมวจ้องแมวมองความผุดผ่องแพรวพราว คำเยินยอเอออกันเกลียวกราวเออเออเออด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อานิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องขยายขึ้นมา นามดาวเรือง หรือนางแววดาวสิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา น้ำดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมาเออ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 เรียกไอ้มาดาวโรยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาแอบแอบนะคะ ขอบคุณนะคะ Thank you very much everyone. Thank you for watching me. Thank you for follow me. ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูข้าวก่อนนะคะ ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็น